ฉะนั้นก็สอบถามได้ครับว่าเรานั่งรถมาก็คือใช้รถโค้ชปรับอากาศนะครับ ไปรับที่สำนักงานเลยที่สุรินทร์อำเภอปราสาทนะครับโตเกียววารินเดินทางนะครับแต่ออกประมาณตี 2กว่าตี 2:53 นาทีมาถึงตอนเช้าที่ด่าน
สวยมากเลย
นะฮะลาวบาวก็เข้าสู่มุกดาหารด่านลาวบาวนะฮะนั่ง
คน โอ้
รถเข้ามานะครับ ก็ใช้เวลา
เปลี่ยนเล่นยังไงวะ
4 ชั่วโมงถึงมุกดาหารนะครับจากมุกดาหารเสร็จก็เข้ามาที่ลาวก็4
สวย มีทะเลหมอก
ชั่วโมง
มาแล้วกำลังผ่านกำลังสวนทางกัน
วันกันอาหารเช้าทานที่เมืองไทย
เบาเบา
นะครับอาหารเที่ยงทานที่ประเทศลาวด่านลาวบาวนะครับก็เข้ามาเวียดนามทานอาหารเย็นหนึ่ง
ย่าดูขอขึ้นอีกได้ไหมอ่ะ
นะครับหนึ่งวันทานอาหารสามประเทศนะครับ
ขึ้นอย่างเงี้ย
ความสูงความสูง
ก็ ข้อมูลได้
ขึ้นแล้วก็ขึ้นลงอีก
ราคาอยู่ที่
3,000
12,900 บาทเท่านั้นเอง
แต่เขาก็ตี
หนูจะเอาขึ้นหนูจะขึ้นสามชั้น
นี้ไปขึ้นบานาฮิ
สวยสวยสวย
ครับ
ไม่หนาวเลย หนูอยากขึ้นอีกสามเนี่ยหนูอยากขึ้นอีกสาม
เอ อสวยโอ้ตรงนี้สวยถ่ายตรงนี้ได้สวย
ว้าว
นั่งกระเช้า